ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอตัดริบบิ้นสิครับรออะไรนักเตะอังกฤษระดับ หนึ่งร้อย ล้านคนใหม่ดีแคน ไรซ์เวสต์แฮมประกาศแล้วว่าไรซ์เดินทางออกจากสโมสรอย่างเป็นทางการไม่มีเซอร์ไพรส์อะไรมากเพราะก็คาดเดากันอยู่แล้วว่าวันนี้ต้องมาถึงจนได้ไรซ์เป็นนักเตะระดับ หนึ่งร้อย ล้านปอนด์อีกคนตลาดมันบ้าคลั่งฟุตบอลมันบ้าไปแล้วมันกลายเป็นธุรกิจเต็มขั้นหนึ่งร้อยล้านปอนด์นั้นมันจะคุ้มค่าทุกเพนนีหรือไม่ซีซั่นหน้ามีคำตอบครับและถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดหัวใจกดแชร์คลิปและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับผมอยากให้ทุกคนรู้การย้ายออกจากที่แห่งนี้มันยากขนาดไหนแต่เพราะความทะเยอทะยานที่ผมต้องการเล่นในระดับสูงชัดเจนนะครับว่าไรซ์ก็ต้องการความรู้สึกของแชมเปี้ยนเชื่อได้ว่าถ้าใส่ไรซ์ลงไปในแผงกลางของสโมสรไหนก็ตามโอกาสลุ้นแชมป์จะพุ่งขึ้นทันทีและนี่มันคือโอกาสของเขาในการเข้าใกล้ถ้วยแชมป์เวสต์แฮมมีเพดานที่จำกัดจริงๆมันยากที่ไรซ์จะพุ่งทะลุเพดานนี้ไปเพื่อความสำเร็จได้มันถึงแก่เวลาแล้วจริงๆที่เขาต้องอำลาสโมสรที่เขาผูกพันดีลนี้ยืดเยื้อมาพักใหญ่ท่ามกลางสโมสรใหญ่ที่ตาลุกวาวเมื่อทราบว่าไรซ์พร้อมย้ายอาร์เซนอลเข้าวินในดีลนี้แรกๆยื้อกันพักหนึ่งตอนนี้ทุกอย่างลุล่วงแล้วเปิดตัวเรียบร้อยหลังจากที่ตกรายละเอียดส่วนตัวกันไปแล้วแต่ก็ยังติดในเรื่องของเงื่อนไขสัญญาอาร์เซนอลทุ่มทุนสร้างมโหฬารระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์ทุบสถิติเก่าที่พวกเขาเคยสอยเปเป้มาด้วยราคาเจ็ดสิบสองล้านยับเยินตามที่สื่อท้องถิ่นรายงานออกมาในช่วงต้นเดือนนี้นะครับค่าตัวไรซ์อาร์เซนอลจะผ่อนแบบไม่ให้ตึงมากผ่อนจ่ายสามงวดในช่วงสิบแปดเดือนบางแหล่งก็รายงานว่ายี่สิบสี่เดือนหรือไม่ก็สองปีส่วนค่าเหนื่อยนั้นอาร์เซนอลดูแลไรซ์แบบถึงอกถึงใจด้วยค่าเหนื่อย สองแสนห้าหมื่น ปอนด์ต่อสัปดาห์ไรซ์อายุอานามยังพอเหมาะยี่สิบสี่เท่านั้นร่างกายยังสดจัดโค้ชยังสามารถรีดศักยภาพของเขาออกมาได้อีกไกลเขาแสดงให้ทุกคนเห็นหมดแล้วถึงการแบกเวสต์แฮมด้วยพลังงานในสนามการเล่นที่สง่างามในแผงกลางเล่นได้ฉลาดไม่ค่อยทำอะไรที่มันไม่เข้าท่าเล่นง่ายๆไม่หวือหวายึกยักไรเล่นได้ทุกจุดครอบคลุมทุกพื้นที่เป็นผู้เล่นในจำพวก key man ที่มีความสามารถเล่นรุกและรับได้ครบเครื่องขยันและเขี้ยวเขาแสดงให้เห็นแล้วว่าเขาสามารถเล่นได้แบบไม่กลัวใครไม่ว่าคู่ต่อสู้จะมาจากทีมใหญ่ก็ตามไรไม่ยอมให้กดอยู่ฝ่ายเดียวเกจิกูรูผู้รู้ในวงการฟุตบอลอังกฤษมองกันว่ามันเป็นการเสริมทัพที่ยอดเยี่ยมเป็นการเสริมเพื่อเพิ่มโอกาสการเป็นแชมป์อาร์เซนอลซื้อได้ตรงจุดไรไม่ต้องปรับตัวอะไรเลยเขาเป็นคนพื้นที่ในลอนดอนโตก็โตที่นี่สบายสบายมากกับเรื่องพวกนี้เขาสามารถเติมเต็มแดนกลางให้อาร์เซนอลแข็งแกร่งได้อย่างแน่นอนช่วงอายุก็ใกล้เคียงกับทีมพลังหนุ่มที่คะนองเหลือเกินของอาร์เซนอลไรในมาดนี้ยังถูกมองถึงขั้นมาเป็นกัปตันทีมคนใหม่ในอนาคตของอาร์เซนอลได้เลยในเชิงความสามารถนั้นออปชั่นครบเขามาเพื่อเพิ่มความสามารถในการครองเกมของทีมมาตัดดักจ่ายแย่งดวลไล่ทำลายเกมรุกที่เขาทำได้ดีเยี่ยมและ vision ของไรในการกำหนดจังหวะกระทำ direction ของทีมจะเพิ่มขีดอันตรายในการจู่โจมให้กับอาร์เซนอลได้ที่ผ่านมาเขาพิสูจน์แล้วว่ากล้าเล่นกล้าดันขึ้นหน้า กล้าจ่ายจากแนวลึก และเพิ่มโอกาสให้กับทีม การปะทะกันกลางสนามจะดีขึ้น นั่นคือการคาดการณ์นะครับ ที่สำคัญคือการยืนระยะของทั้งทีม ไรจะมาเติมเต็มตรงนี้ เพราะปีที่แล้วอาร์เซนอลทรงดี แต่ไปไปมามาทรงเดิม การเติมไรลงไป คือการเติมคุณภาพในแผงกลาง ที่สำคัญมองกันว่าไรจะสามารถช่วยให้อาร์เซนอลสู้กับแมนซิตี้ได้สนุกกว่าเดิม และสามารถช่วยให้อาร์เซนอลไม่ช้ำมาก หากกลับมาจากการเล่นถ้วย ucl ปีนี้อาร์เซนอลเสริมเน้นๆ ไม่ได้เอามาเดินเล่น พวกเขามีบทเรียนจากซีซั่นที่แล้ว พวกเขาเสริมเพื่อเป็นแชมป์ มาถึงฝั่งไรเขามีข่าวทุกซัมเมอร์ว่าจะย้ายสโมสร เขายอมรับว่าอยากเล่น ucl เขาอยากเป็นแชมป์ แต่เวสต์แฮมก็ยังไม่ปล่อยเขาง่ายๆ ตั้งราคาซะสูงลิบ แต่หลังภารกิจบอลยุโรปถ้วยเล็กเสร็จสิ้น ไฟเขียวจากผู้ใหญ่ก็ส่งสัญญาณมาให้เขาย้ายสโมสรได้ โดยไม่ต้องคิดมากอะไรเกี่ยวกับเวสต์แฮมอีก เมื่อทั้งสองสโมสรเห็นตรงกันว่าถึงเวลาอันเหมาะสมแล้ว ค่าตัวที่คุยไปคุยมาเริ่มบานปลาย การจ่ายเงินที่ซับซ้อนก็ถูกแก้ปัญหาไปทีละเปาะ ซึ่งในที่สุดทั้งสองสโมสรก็หาตรงกลางกันได้สักที ไรมีเชื้อสายไอร์แลนด์จากรุ่นปู่ นั่นน่าจะมีส่วนกับ character ที่ไม่ยอมถอย หัวจิตหัวใจอันแข็งแกร่ง ที่เราเห็นจากเขามาโดยตลอด เขามีพรสวรรค์กับลูกกลมๆ มาตั้งแต่ยังเด็กครับ พี่น้องก็เล่นฟุตบอลกันหมด คุณพ่อก็หนับหนุนเต็มที่ เมื่อไปจับทางฟุตบอลจริงจัง เขาก็ทำได้ดีจนครอบครัวยังต้องทึ่ง แต่คุณพ่อไม่กดดันให้เขาเล่นกับฟุตบอลแบบค่อยเป็นค่อยไป เน้นสนุกไว้ก่อน ก่อนที่จะผลักดันให้เขาไปเข้าอะคาเดมี่ของเชลซี เพราะไรเองก็เอาจริงเอาจังเหมือนกัน ไรอยู่รุ่นเดียวกันกับรีเจมส์และเพื่อนซีอย่างเมสันเมาท์ที่นั่นเขาได้เรียนรู้ฟุตบอลในอีกระดับฝึกฝนทักษะแบบเข้มข้น เขาเก็บประสบการณ์ได้เพียบที่นั่น แต่การแข่งขันที่สูงมากทำให้เขาถูกคัดออกไปก่อน เชื่อกันว่ามาจากเหตุผลคลาสสิกว่าบางเกินไป เขา hurt จัดๆเลยนะครับในตอนนั้น แต่นั่นคือหนึ่งในแรงผลักดันของเขา เมื่อเวสต์แฮมเปิดโอกาสให้เขาทำมาตรฐานการเล่นของเขาขึ้นมาใหม่ ฟอร์มไม่มีตก มีแต่ไปข้างหน้า มีความเป็นผู้นำในสนาม เขาพัฒนาการเล่นขึ้นมาได้หลายมิติ เป็นนักเตะเยาวชนยอดเยี่ยมของทีมหลายปี ช่วงนี้เขาติดทีมชาติชุดเล็กของไอร์แลนด์มาหลายชุด เขาใช้เวลาไม่นานในการขึ้นมาเป็นผู้เล่นชุดใหญ่ และกลายเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมของทีมอีกหลายปี ฟอร์มเขาเริ่มเข้าขั้น ติดทีมชาติชุดใหญ่ แต่เขาเลือกเป็นทีมชาติอังกฤษแทน ด้วยเหตุผลที่เขามองว่าน่าจะดีกับอนาคตของเขาที่สุด เรื่องนี้เขาถูกเคืองไม่น้อยเลยนะครับ คุณพ่อก็พูดไม่ค่อยออกเท่าไหร่ แต่ด้วยการเล่นของเขาที่มันมีแต่ดีขึ้น จนถูกนำไปเปรียบกับยอดมิดฟิลด์ของโลกหลายต่อหลายคน มันเป็นเรื่องของความก้าวหน้าในอาชีพ มันไม่ใช่เรื่องของคนทรยศ มันคือการย้ายที่ทุกฝ่ายได้ประโยชน์ ผู้ใหญ่ในสโมสรเวสต์แฮมก็เปิดทางให้เต็มที่ โดยให้สัญญาลูกผู้ชายกับไรท์แล้วว่าจะไม่ขวางอีกต่อไป ให้เองไปเติบโตในเส้นทางที่เองเลือกแล้วกัน การย้ายออกจากสโมสรที่ผูกพันมันเป็นเรื่องยากในหัวใจ เขาไม่อยากจะเชื่อว่าระยะเวลากว่า สิบ ปีของเขากับที่นี่มันสิ้นสุดลงแล้ว เวสต์แฮมคือ part หนึ่งในชีวิตของเขาทั้งในและนอกสนามที่นี่สร้างตัวตนให้เขา เขาเติบโตอย่างมากที่นี่ การบอกลาแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะความผูกพันนี้มีความหมายสำหรับเขา และไร ขอบคุณทุกคนที่มีส่วนร่วมในเส้นทางที่เขาเดินร่วมกับเวสต์แฮม เวลามันผ่านไปเร็วนะครับ เชื่อเถอะมันผ่านไปเร็วจริงๆ ยินดีด้วยกับเส้นทางใหม่ที่ท้าทายของดีแคนไรท์และยินดีด้วยที่อาร์เซนอลได้อาวุธหนักคนนี้ไปเสริม เอาแชมป์ไปให้ได้เลยนะปีนี้ เพื่อนนอน ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ